ทุกเกิดจากการไม่ยอมรับความจริงของชีวิต ถ้าเราได้สัมผัสธรรมะของจริงของแท้แล้วเนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุขมากเลยทีเดียว ที่เราจมอยู่ในความทุกข์ไม่รู้จักเลิกเพราะใจเราไม่ยอมรับความจริง ใจเราไม่เห็นความจริง ความจริงของชีวิตก็คือ ในกายในใจนี้มีแต่ของไม่เที่ยง มีความทุกข์ที่บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา มีแต่ของที่ควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจปรารถนา นี่คือความจริงของชีวิต ร่างกายต้องแก่ร่างกายต้องเจ็บร่างกายต้องตาย จิตใจของเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักต้องเจอกับสิ่งที่ไม่รัก ต้องมีความผิดหวัง มีความโศกเศร้ารำพันมีความไม่สบายกายมีความไม่สบายใจ มีความคับแค้นใจ สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตได้ จิตใจยอมรับความจริงได้ เช่นยอมรับได้ว่าเราเนี่ยต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ต้องสมปรารถนาบ้างไม่สมปรารถนาบ้าง ความปรารถนานั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่สุดท้ายก็คือไม่สมปรารถนานั่นแหละ เพราะว่าพอได้อย่างนี้ก็จะขยายความต้องการไปเรื่อยๆชีวิตก็จะจมอยู่ในความทุกข์ เราต้องมาเรียนให้เห็นความจริงของชีวิต ถ้าใจของเรายอมรับความจริงของชีวิตได้ ใจก็จะไม่มีความทุกข์ เวลาร่างกายมันแก่ไม่ใช่เรื่องต้องทุกข์เลย ร่างกายแก่เป็นเรื่องของธรรมดา อย่างพวกเราอาจจะเตรียมใจว่า อีกหน่อยเราก็จะต้องแก่แล้ว แต่เราไม่เคยคิดเตรียมใจเรื่องว่าจะเจ็บไข้ ไปตรวจร่างกายประจำปี ปีนี้อาจจะเจอมะเร็งก็ได้ เห็นไหม ไม่แน่นอนเลย นี่ถ้าใจเรายอมรับความจริงไม่ได้ แก่ลงเราก็ทนไม่ได้ ทุกข์ทรมานใจเจ็บขึ้นมาก็ทนไม่ได้ ทุกข์ทรมานใจ ใกล้จะตายแล้วทุรนทุรายเสียดายอาลัยอาวรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตสร้างมาตั้งนาน อยู่ๆจะต้องทิ้งไปแล้ว ต้องกลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว ใจก็มีแต่ความทุกข์ แม้การที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักอย่างคนที่เรารักนั้นเกิดจากไปหรือตายไป บางคนพ่อแม่ตาย บางคนคู่ครองตาย บางคนลูกตาย การตายไม่มีลำดับ เด็กก็ตายได้ ผู้ใหญ่ก็ตายได้ ถ้าเราไม่เคยทำใจไว้ก่อน เราจะทุกข์มาก อย่างพ่อแม่ตาย คนทั่วๆไปจะทุกข์แต่ว่าไม่มาก เพราะทำใจไว้แล้วว่าพ่อแม่ควรจะตายก่อน แต่ถ้าพอลูกตายก่อน ไม่เคยทำใจไว้เลยว่าลูกจะตายก่อน มันคิดว่าต้องตายตามลำดับตามอาวุโส ใจยอมรับไม่ได้ ใจจะมีความทุกข์มาก ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรานั้นมาดูความจริงของชีวิต ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ต้องไปดูอื่นดูไกล ให้มาดูที่ตัวของเรานี้เอง ไม่จำเป็นต้องไปเรียนออกข้างนอก ให้ย้อนมาเรียนที่ตัวเรานี้เอง มาดูที่กายของเรานี้ ถ้าเราเห็นความจริงว่าร่างกายของเรานั้นต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย กายคนอื่นก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายเหมือนกัน ไม่ต้องไปดูของคนอื่น ไปดูของคนอื่นแล้วเกิดกิเลสง่าย มาดูของเราเอง กิเลสก็จะลดลงอย่างรวดเร็วเลย เพราะมันไม่ค่อยได้ดูกัน มันมีแต่ความไม่สวยไม่งาม มีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นแค่วัตถุ มีธาตุไหลเข้า มีธาตุไหลออก ธาตุไหลเข้าไปก็ดูสวยๆงามๆ แต่ถ้าธาตุไหลออกไปไม่สวยไม่งาม ไม่หอม นี่มาดูของจริงในตัวเรา ถ้าใจเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้ กายจะแก่เราก็ไม่ทุกข์ กายจะเจ็บเราก็ไม่ทุกข์ กายจะตายเราก็ไม่ทุกข์ เพราะตัวไม่ดีมันจะตาย ตัวไม่ดีมันแก่ ตัวไม่ดีมันเจ็บ มันไม่ใช่ของดีของวิเศษ มาฝึกเรียนรู้ความจริงของตัวเรา สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือว่า การมาหัดรู้ความจริงของตัวเราเอง ความจริงของร่างกายมีแต่ของไม่เที่ยง มีแต่ของเป็นทุกข์ มีแต่ของบังคับไม่ได้ เป็นแค่วัตถุที่ไหลเข้าไหลออก ความจริงของจิตใจก็มีความไม่เที่ยง มีแต่ความทุกข์บีบคั้น ความอยากเกิดขึ้นทีไรก็บีบคั้นจิตใจทุกที อย่างเช่น อยากจะอยู่นานๆ มันก็อยู่ได้ไม่นาน อยากจะเป็นสาวเป็นหนุ่มนานๆ มันก็เป็นสาวเป็นหนุ่มได้ไม่นาน อยากให้แฟนรักเราเยอะๆ มันก็ไม่รัก อยากได้ลูกไม่ดื้อ มันก็ดื้อ ความอยากเกิดขึ้นทีไร มันก็บีบคั้นใจเราทุกครั้งไป นี่เฝ้าดูไป จิตใจมีแต่ของไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยง ความสุขอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป พอมีความสุข ทำไมเรารู้สึกว่าความสุขมันสั้น อันนั้นเพราะใจเราอยากให้ความสุขอยู่นานๆจึงรู้สึกว่ามันสั้น เรามาคอยดูนะ ในจิตใจเรามีแต่ของไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยง จริงๆแล้วทุกข์ก็ไม่เที่ยงกุศลก็ไม่เที่ยงอกุศลเช่นโลภโกรธหลงทั้งหลายก็ไม่เที่ยง ความฟุ้งซ่านความหดหู่ความดีใจความเสียใจความอิจฉาริษยา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง จิตใจนี้ถูกความอยากบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา อยากดูก็ทุกข์อยากฟังก็ทุกข์อยากได้กลิ่นก็ทุกข์อยากได้รสชาติก็ทุกข์อยากสัมผัสอะไรที่ดีๆก็เป็นความทุกข์อยากคิด อยากนึกเรื่องที่ดีๆใจก็ไม่ยอมคิดใจมันจะชอบไปคิดเรื่องไม่ดีเรื่องความทุกข์ อย่างเวลาอกหักเพื่อนๆชอบปลอบว่าอย่าไปคิดมันเลย แต่ก็ห้ามไม่ได้นะ ยิ่งเรื่องไม่ดียิ่งชอบคิด ยิ่งเรื่องที่เป็นความทุกข์ก็ยิ่งชอบคิดห้ามไม่ได้นี่คือคำว่าอนัตตา ในกายในใจนี้มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา เฝ้าดูลงไปในกายนี้มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา ในจิตนี้ก็มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราดูได้ใจยอมรับความจริงได้เมื่อใด ก็เรียกได้ว่าเราได้ดวงตาเห็นธรรม คือเรารู้ความจริงว่าทุกอย่างในชีวิตเราชั่วคราวทั้งหมด ถ้ายอมรับได้ว่าทุกอย่างในชีวิตเราชั่วคราวความทุกข์จะหายไปเยอะ พระโสดาบันไม่ได้เห็นอะไรมาก พระโสดาบันท่านเห็นแค่ว่าทุกอย่างมันชั่วคราว สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับไป แล้วหลังจากนั้นก็ภาวนาให้มากขึ้น จนปัญญามันมากขึ้นไปอีก มันก็จะเห็นกายนี้จิตใจนี้ มีแต่ทุกข์ล้วนๆไม่ใช่ของดีของวิเศษ ถ้ามันเห็นความจริงว่ากายนี้ทุกข์ล้วนๆ จิตใจนี้ทุกข์ล้วนๆมันจะปล่อยวางความยึดถือกายยึดถือจิตใจ พอมันไม่ยึดถือกายมันก็ไม่ทุกข์เพราะกายไม่ยึดถือจิตใจก็จะไม่ทุกข์เพราะจิตใจอีกต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในกายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในใจ จะไม่ทุกข์อีกต่อไป เป็นความพ้นทุกข์สิ้นเชิงเรียกว่าพระอรหันต์ จากคู่มือการปฏิบัติธรรมะของหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโช ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ